เริ่มจากเราที่ไม่ใช้เคมีก่อนแล้วรอบๆบ้านเราเนี่ยถ้าไม่ใช้เคมีด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสร้างพื้นที่ที่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบเรามีกุ้งหอยปูปลาในนาของเราอะค่ะ เราเรียกมันว่าแบบเหมือนความยั่งยืนมากกว่าความยั่งยืนความพอเพียงที่ทำมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเรามีที่อย่างเรามีที่เรามีผืนดินอย่างเงี้ยค่ะเรา คือยังไงก็คือจะต้องทำอะค่ะหมายความว่าเราไม่อยากให้มันสูญเปล่าไป แล้วอีกอย่างก็คืออาจจะแบบ ไม่ได้แบบเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตแต่ว่าเราทำเพื่อความยั่งยืนไม่ต้องพึ่งพาอะไรจากภายนอกมากนะคะพึ่งพาผลผลิต ในบ้านของเราในครอบครัวของเราอย่าง